เนี่ยลองสวน
วัด บางน้ำผึ้งนอก
ถึงแล้วเหรอสี่พี
จ้ะ
ซ้อนอะคุณไม่ได้ถูก
อืม ชอบสบายตา
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยบ้านนอกวะเนี่ย
มีความสุข
ตอนนี้เราอยู่
อยู่กับสวนกับผักกับต้นไม้
ตอนนี้เราอยู่ในป่า
ตอนนี้เราอยู่ในป่า ในป่าจริงๆนะครับเนี่ย
ไปดูใน Google น่ะเห็นไหม มันจะเป็นป่าดำสีเขียวดำเลยนะ
ใช่
Google น่ะตรงเนี้ยเวิ้งเนี้ย
ใช่
ลงใจอยู่ให้สบาย
นี่เหรอตลาด จริงนี่เหรอ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ
ใช่
นี่ไงตลาดบางน้ำผึ้ง
ใช่ โอ้ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนน่าจะเยอะเนี่ยโดนที่จอดรถเนี่ย
ก็นี่ดูลานจอดรถเนี่ยเห็นไหม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเช่าจักรยานเนี่ยยังปิดเลยเห็นไหม
วันธรรมดาจะติด
เพราะฉะนั้นเราก็ขี่รถเลาะพอวันเนี้ย
ถ้ามาเสาร์อาทิตย์เนี่ยติดแน่นอนเนี่ย
อย่ามา
เราจะมาตอนไหน
ก็ไม่ต้องมาแค่มาดูเลาะดูแล้วก็รู้แล้ว ก็ไม่ได้จะมีอะไรเลยขี่รถจักรยานตากแดดด้วย อืม
โอ้ต้นไผ่ยังมี
เออ ก็ดูใน Google อ่ะมันเป็นป่าสีเขียวพึบเลยอ่ะตรงเนี้ยเนี่ยเวิ้งเนี้ย
แต่ไม่ใช่ใจ ตัวจับกระต่ายเขาเลยขอจบ
เนี่ยมาขี่รถเที่ยวกันสิ
ใช่หรือเปล่า เอาดอกคูณก็มี สีเหลืองอลาม
เนี่ย มอไซค์เยอะแยะเลยอ่ะ
ผมมาขับเครื่องก่อน
เออมีแต่รถวินทั้งนั้นเลย
ตอนนี้เราอยู่เราอะอยู่มานานแล้วมันมีน้ำด้วย
อืม
เขตชุมชนลดความเร็ว
โอ้นี่วัดเก่า โบสถ์เก่า
ใครมากินแล้วเนี่ยตั้ง200
อ๋อนี่มั้ง
นี่ไง
แล้วต้นไผ่
บ้านล้างใครวะ เออ
ถ้ามาวันธรรมดาเราก็จะขี่รถเที่ยวได้ จอดได้วะ
เออเสือเข้ารถเก๋ง
รถขี่รถรอบ
วน
วนไม่ว่า
เออ
เอาไปเลย ไปทางนี้ด้วย
ไปได้ทั่วเลยค่ะ ไปได้เลยไปออกถนนใหญ่นู่นนะคะ
เอาถนนใหญ่ก็วนมานี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค
ตรงตลาดน้ำ
ได้ครับ
โทษนะคะ ค่ะค่ะ
ไป
ตรงนี้เดี๋ยวพี่
ระวังนก เนี่ยตามมอเตอร์ไซค์ไปเลย ที่นี่ที่ไหน
นั่นไง
อันนี้เป็นป่า เป็นสวน ไปอันนี้วันนี้น้ำลดใช่ไหม มีปลาไหลแบบวะ โอ้มัน ต้นมันใหญ่นะ ดูต้นใหญ่มากเลยอ่ะ
แต่รากมันอ่ะ
ไม่ใช่ต้นนู่นอ่ะ
ไอ้เอามันร้อนแดดโอ้ยหนอ
รถมันจะชนกันนะไปเร็วมันทางเล็กวิ่งไปเลย จับผิดคันแล้วมั้ง มอไซค์มานะไปเลยไปเร็วเร็วเร็ว รถเข้ามาแล้ว
เอาลงให้เขาไปก่อน ให้มอไซค์ไปก่อน
ครับ
เลย
ไปเลยครับ อ๋อลงแค่
เนี่ย บ้าน อะไร บ้านไกเนา
บ้านไก่เนา ระวังตกคลองนะครับ ประติมากรรมอะไรเนี่ย นี่เป็นขยะเหรอ โอ้โห นี่แหละครับ สิ่งแวดล้อมไม่ดีก็อย่างนี้แหละ จุดชมวิวป่ะ
เข้าบ้านเขา
มันน่าจะเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวตกเนี่ย ขนาดมีข้อนี่ยังเบียดไป
เขาเรียกอะไรเนี่ย
คนปั่นจักรยาน
ไม่เรา ไม่ค่อยได้ปั่นนานมากมันก็เลยกลายเป็นแบบปั่นไม่ค่อย ไม่ถนัดอ่ะ อันนี้ไปไหนเนี่ย1 กิโล
ไปไหนซ้ายหรือขวา
เอาลบก่อน เป็นกาแฟมั้งเนี่ย
รถเขาจะไปไหน
ไปทางไหนครับ
ไปซ้าย
ไปขวาเหรอ
เขาจะไปซ้าย
อ๋อ
เราต้องไปขวาลบเขา
ไม่ตอนนี้ไป ทางไหนครับไปเลี้ยวซ้ายนี่ไปมีอะไรบ้าง
ไหนอ่ะ
บน
อ๋อวนมันไปได้หมดทั้งสองทางมันก็วน
อ๋อโอเค
มันเชื่อมต่อกันหมด
อ๋อถ้าไปซ้ายนี่ก็วนได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เราไปซ้ายก็ได้ไปตามนี้ก็ได้ หนูขยับไปอีกหน่อยนึงเอาไปเลย
เป็นข้อโค้งเราก็จะ
ขอบคุณครับ ไปหนูไปเลย ออนไปได้หมดโอเคไป เย็นอาจจะ มีคนพลุกพล่านหน่อย ทำไมไม่ถอยมาทางนี้ล่ะ
ก็มันไม่ถนัดอะรถมันเสียศูนย์นะ
เอาเปลี่ยนคันมาเอาคันนี้ มา คือ เรา ไม่ถนัด
อะไรนะ
ไหน อันนี้มันต้นอะไร เดี๋ยวพาไปกินกาแฟ นี่ไงนี่ไงจอดก่อนก็ได้ปะ จอดคาเฟ่แป๊บนึง
เออนี่เราจอดคาเฟ่ก็ได้
นี่ไงจอดเลยป่ะโอเค
จอดไม่เป็น
เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อน
เออรถยก
อากาศเย็นมากครับ
โอ้อากาศเย็นมากนะแต่ก็แดดร้อน นี่ไงเขาบอกว่าร้านพบรักอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก่อนไปจะกินกาแฟไว้กินก่อน
มันเป็นคาเฟ่หรือว่าอะไร
ไปเอา
เอาหนูไม่รู้แม่ก็นำ ไม่รู้หมด
ดาดฟ้าเหรอ
เออนี่ไปข้างนอกด้วยก็ได้
ข้างนอกก็ได้ไป
มันเป็นห้องนี้
ริมน้ำอ่ะ 这是水啊！น้ำเดินดูก่อน
เอานั่นแหละนั่นแหละโอเคได้แหละ
ไปนั่งข้างในกันหนูร้อน ไม่มีแอร์ด้วยนะข้างใน
ดูก่อนเดินดูก่อน
ไม่มีแอร์หรอก
ไปต่อเติม โอ้ยนู่นเดินลงข้างล่างไปริมท่าน้ำนั่นก็ได้
เสียว
ไปหาห้องแอร์
อืมมีมันเป็นร้านอาหาร
เป็นร้านอาหารหรือจะไปพบรัก
โอ้ข้างบนน่าเย็นจังเลยนะ ไปมันไม่ใช่คาเฟ่เป็นร้านอาหาร
มันเป็นร้านอาหารเหรอ
ไป
น้ำกำลังขึ้น ลมเย็น วิวสวย ไปต่อกันเลย อะไรวะ ฝั่งรถเป็นกรุงเทพป่ะ อันนี้ประตูน้ำ เป็นประตูน้ำ เร็ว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 ชนรถชนรถชน รถจะชนกันละ ไปเลยไปเลย เสียงอะไร เสียงนกเหรอ เสียงนก ขอให้ปั่นเร็วๆไป ไปเลย เสียงเบรกรถใครวะ บีบดังยังเลย ส่วนมากจะเป็น สวนเก่านะ เอาสแกนเนี่ย สแกนเนี่ย
มันไปไหนน่ะนั่งเล่น
ไหนน่ะ
ขนม
บอกว่าอะไรน่ะ จุด แลพระนคร
แม่พระนคร
ถ้าเลี้ยวขวาก็ บ้านทูบหอมสมุนไพร
เลี้ยวขวาไม่ไปนั่งกินกาแฟไปละนั่งเล่นไปทางนี้แหละกาแฟขนมชมวิว ไปทางนี้แหละ
ไป โอเค เราเลี้ยวซ้าย
มันก็ดีอยู่แล้วล่ะเลี้ยวซ้าย
สองข้างทางเป็นป่าเอามะม่วงมะม่วง มะม่วง ร้านปิด
เนี่ยมันมีป้ายอ่านอยู่อะไปทางนี้ไปทางไหนก็ไม่รู้
จุ
มันมีให้อ่านอยู่ป้ายทางนี้
ดชมพระนครเลี้ยวซ้าย
แต่เราไปออกมาทางมานี่เลยเดี๋ยวจะกลับไม่ได้นะ เนี่ยกลับไปเนี่ย หลงแล้วเนี่ยเราจะกลับไป หายแล้วพ่อ กด
Google มีปลาตรงไปตรงไป
ไปไหนอีกอะโอ้ย
ตรงไปเลยโน่นเขาเขียนว่าอะไรน่ะ
ไปเร็ว
ไป
เฮ้ยแล้วปั่นเร็วๆด้วยอย่ายึกยัก
เออ
คนข้างหลังชะงัก
เดี๋ยวดูนี่ก่อน
อันนี้
ดูดูดูรอยพญานาค นั่นน่ะนั่นไหนพญานาค
เรือข
ดูเรือใหญ่
นสินค้า
ดูเรือใหญ่มาดูเรือยักษ์โอ้
นี่ ตรงนี้มันลึกเหรอ เรือส่งสินค้า
เข้าไปได้ที่ไหน
นะ ฝั่งนู้นยังได้เป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้ปะ ตรง ไปตลาดน้ำไปตลาดน้ำเขาบอกไม่มีแล้วนี่
น้ำมันเจ๊งแล้ว
ไปตรงไปตรงไปนี่ตรงนี้ตรงนี้
ไม่เอามันไกลขึ้นไกลขึ้น
ตอนนี้ไปทางไหนวะ สวนป่าชุมชนตลาด น้ำบางพึ่ง อ๋อ ไปตลาดน้ำป่ะ ไปทางนี้น่าจะบรรยากาศดีกว่านะ หรือว่าจะเลาะคลอง ไป การเดินทางมันแสนไกล หมายแห่งความฝัน ทัวร์กันจัง เรื่อง